สวัสดีนะครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสไตล์PHUVADONครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่อู่ปัญญานะครับผมรุ่งเรืองยนต์นะครับ มาแต่เช้าวันนี้ เช้าๆเลย วันนี้เรามีฤกษ์ดีนะทุกคนนะ นี่ อ้าวไม่เห็น 7:20 มาดูรถครับผม มาดูรถก่อนออกเดินทาง วันนี้เรามีนัดมารับตัวเจ้า ฮีโน่นะครับผม เมกาคันนี้ครับตอนเดียว วันนี้ก็ถ่ายเป็นวันที่ 27 นะทุกคน ฤกษ์ดีของเราครับผมก็ เดี๋ยวนำตัวกลับสุพรรณบุรีครับ นำตัวกลับสุพรรณบุรี กลับไปถึงก็ทันไหว้ตรุษจีนพอดี ตอนเดียวครับคันนี้ เครื่องยนต์ JO5D เครื่อง 175 แรงนะครับผม มาดูไว้วันนั้นครับถูกใจครับ ปิดจบครับ <laughs> เดี๋ยวมาสเปคคร่าวๆก็นี่ครับเป็นหัวแคปครับผมหัวแคปเอ้ยหัวตอนเดียวครับผมกระบะ 4 เมตรครับผม กระบะ 4 เมตรเครื่อง JO5D 170 แรง 175 เทอร์โบครับ ก็แฝด4ครับของแต่งก็ประมาณนี้ กันหมาครับผมระแนงกันหมา อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์ครับผม สวยครับสวย อันนี้ก็เข้ามาใหม่ครับ นี่ชอบไฟท้ายมากเลยไฟท้าย ได้ไฟท้ายตัวนี้ด้วยโคตรเท่ อันนี้ก็เป็น คันนี้ก็คือพร้อมแล้วนะครับมีป้ายทะเบียนมีอะไรนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปก็โอนเข้าจังหวัดสุพรรณอีกนะครับก็จะอันนี้ก็คือเลข เก่ากับเจเลขเดิม ไปก็จะได้เลขใหม่ นี่เรียบๆนะภาษีนอกยังไม่เคยใช้งานในไทยนะทุกคนนะ สีสันก็จะตกแต่งประมาณนี้ครับ เติมน้ำมันนี่ต้องยกดัน มีกองดักน้ำให้เรียบร้อยครับ แบก2ลูกครับผม จระบีลูกมังลูกหมากอัดเรียบร้อยแค่นี้เป็นเหรียญ ได้ รวมๆแล้วก็รอเราเอาการครับผม นี่ก็ เช็คความเรียบร้อยครับผมดูเลขเครื่องเลขอะไรนะทุกคน เรียกฟังไหน <laughs> JO5D เป็นเครื่องรหัสใหม่นะทุกคน เพิ่งนำเข้า ลองใช้ดูครับ จะเป็นจังได ใครที่ใช้อยู่ก็เม้นมาหน่อยนะครับผม ดีไม่ดีครับ วันนี้ <coughs> ภาพครับสภาพก็ยัง กรึบๆอยู่
หนาวเนาะ หนาวก็สัมผัสเลยครับในอากาศ
อืม ก็หนาววันนี้เลย
ครับ
ลมไหมครับที่นี่
โอ้เมื่อคืนลมแรงมาก
ลมแรง <laughs> กุญแจได้กี่ดอก
สามดอก
ได้3 ดอกเลย
สามดอกก็ไม่รู้ตัวไหนใช้
<laughs> ปิดไว้ก่อนก็ได้หนาว ไอ้พวกนี้อะไร ได้ใช้ไหม
มีไฟ
อ๋อ ไอ้นี่ล่ะ
ไฟ
ไอ้หัวเก่งครับโอ
ไอ้นี้ออฟปิด อัพปิดอัพ อ๋อถ้ามันมีไฟเหลืองขึ้นอย่างเงี้ย พวกนี้เวลาขึ้นเขาอ่ะที่ว่า มันจะช่วยความคันเร่งมัน รอบสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
แต่ว่าถ้าเราไปโดนมือปั๊บเบาเครื่องนี้ เครื่องมันจะเร่งกว่าเก่านะ
ครับ
เดี๋ยวคนจะตกใจว่าเครื่องฉันทำไมรอบมันขึ้นเนี่ยคือกดตัวนี้ช่วย
อืมครับครับ
เนี่ย
หรือเราขับปกติก็ได้ไม่ต้องเปิดก็ได้
ไม่ต้องใช้
อ๋อ
พอเราเบาปุ๊บ
เครื่องมันจะเร่ง
เครื่องมันจะเร่งไง
อืม
เพราะมันคือคำว่าช่วยขึ้นเขาคือเวลาจะ ชันๆเครื่องมันเร่งไม่ให้ดับไง
ครับครับ
ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็ อ่า
ยิงชอบ
น่าจะยิงช็อป นี่ก็แต่
ครับ ไอ้นู้นล่ะไอ้ถัดไปนู่นล่ะ
นี่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้อ๋อโอเค
ถ้าเรากดไปปุ๊บมันมีอะไรขึ้นเรากดลบกดหายมันหายก็แค่นั้น
ครับ แล้วทางพวกนี้ล่ะได้ใช้ไหม
อันนี้ก็ไม่ได้ใช้
อันนี้ต่อได้ใช้ได้ไหมนี่ ที่จุดบุหรี่อ่ะ
ได้
อ๋อใช้ได้ปกติ
แต่บางคนมามันชอบเอาทิ้งนะ
อืมครับไม่เผื่อผมได้ชาร์จแบตระหว่างทาง <laughs> ไอ้แล้วไอ้นี้ล่ะครับได้ใช้ไหม
นี่แหละตัวปัดน้ำฝนน่ะ
ตัว
ตัวไอ้
พับกระจก
พับกระจกนะ
ถ้าเราเอาตุ๊กตาออกก็คือพับได้
พับได้
อ๋อโอเคแต่ตอนนี้ก็
แต่พับเดี๋ยวมันจะไปมอเตอร์มันจะค้างมันจะไหม้
ครับโอเค พับกระจกได้แต่เราแต่ง
พับมันตีโป๊ะเลยล่ะ
พวกนี้มันฟังได้ไหมครับเนี่ยวิทยุ เกมมีให้แค่นี้
ครับ
อันนี้เป็นช่องฟิว
ใช่ช่องฟิวก็คือเปิดลงมาหมดเลย
ถอดทั้งอัน โอเค
ใช้ไม่ได้หรอก
ครับไม่เป็นไร <laughs> แล้วพวกหน้าปัดมัน
ใช้ได้ปกติใช่ป่ะ
นี่ระวังถ้าไปนั่งตรงกลางก็แตกหัวเลย
นั่งไม่ได้
ถึงบอกว่าบางทีอ่ะถ้าเราไม่นี่อ่ะทำเบาะนั่งได้
ครับ
ทำเบาะแค่แผ่นเดียว นั่งได้ดีกว่า อันนี้ก็เกความไอ้น้ำมัน
ครับอันนี้ใช้ได้ปกติ
ปกติ
ได้หมดเลย
ไอ้นี่ถ้าเราวิ่งอ่ะมันจะอยู่ประมาณ
กลาง
เลยขีดขาวกลางมานิดนึง ถ้าขึ้นมาถึงนี้ต้องมี รถฮีทแล้วต้องพักเครื่องมั่งแล้ว
ต้องจอด ครับ
ถ้า
ความร้อนนั่นนะ
ถึงขีดแดงก็ฮีทเลย
ทำก่อน
อันนี้ก็เกลม2ถัง ลมมันจะใช้2ถังอยู่ข้างล่าง
ลม ครับ อันนี้มันขึ้นเท่ากันใช่ไหมครับ
มันจะขึ้นอยู่ประมาณนี้เท่ากัน
โอเค
ถ้าขึ้นถึง10มันก็ตัดลงมานิดนึง
ครับ ขึ้นตัว P นี่คืออะไรดึงเบรกมือไว้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วไฟ ABS มันไม่หายใช่ไหม
ABS มันไม่หายหรอกให้มันขึ้นไปเถอะไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ก็คือตอนนี้รถไม่ได้ใช้ ABS แล้ว
ไม่ได้ใช้ ABS
โอเค
ถ้าไม่อยากนี่ก็คือไปตัดตัดตัดทิ้งหมดเลย
ครับ อันนั้นก็เบลมันมีเสียงเตือนไหมถ้าเราไม่คาด
สายเบลไม่มี
อ๋อไม่มี
ตกไป
ตอนนี้ก็รันระบบครับผมเตรียมความพร้อมครับผม เช็ค ไฟเช็คระบบทั้งหมดครับผม ลาแน่จังหน่อยพี่เอ้ย เอาขึ้นหน่อยนึง ทดสอบระบบดำครับทุกคนก่อนออกเดินทางครับ ขึ้น มาดูส่วนฝั่งนี้บ้างครับผม <laughs> วางตังครับผมก่อนที่จะเอารถออก
อันนี้เราต้องไปยื่นขนส่ง
ใช่ใช่แล้วก็ อันนี้ใบมอบอำนาจเขาก็เซ็นผู้มอบมาแล้วเราจะเป็นผู้รับเนาะ
ครับ
เราจะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเขา จ้ะแต่ต้องเป็นตัวจริงลายเซ็นต้องเป็นปากกาตัวที่จะใช้นะ จ้ะ
อ๋อแต่มันอยู่คู่กับเล่มอยู่นู้นแล้ว
ใช่ใช่ค่ะพวกนี้เป็นปากกาตัวจริงทั้งหมดคือจะปากกาเหมือนเราเขียนสดอ่ะ
อ่า
อันนี้เขาเรียกตัว
ครับ
ไอปิ้นมาแล้ว
อืม บอก
แต่ว่าประกอบการมียัง
มีแล้วครับ
อ๋อไปบรรจุเพิ่มก็ไม่ยากหรอกมั้ง
ครับผมไม่อยาก
ไอเอกสารพวกนี้พร้อมอย่างเดียว
ใช่
แอน
น่าจะไม่เกินวันพุธถึง
รอเล่มมันติดไปกับรถ
ติดไปกับคันเมื่อวาน
หืม
ใส่ซองไว้แต่ใส่ไปกับคันที่ไปส่ง
นี่พอดีปะ
พอดี
นะฮะให้เจ๊เขานับ
ถ่ายรูปยัง
มาดูอ่ะ
อันนี้นับธนาคารนับมาแล้วมั้งเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนับใหม่ก็ได้ค่ะเดี๋ยว
บัตรเราล่ะ แยกบัตรไม่น่ะอยู่ในรถเหรอ
อะไรไม่มี
อ๋อใบ เรียบร้อยครับผม อู่ปัญญาครับผมลุงเงินจิต เตรียมตัวออกเดินทางได้ครับผมเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ท่านพ่อนะครับผมมาส่งเรารับรถใหม่ พ่อแม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ค่อยๆไป
<laughs> โอเคถึงเดี๋ยวบอก
จ้า
ยีน่าบ๊ายบาย